สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 15.3 ตัวเต็มไป 2 สัปดาห์ Apple ก็ปล่อย iOS 15.3.1 ตัวเต็มมาให้อัปเดตกันต่อ เพื่อแก้ไขบั๊กและเสริมความปลอดภัยให้กับ iPhone ครับ แนะนำให้อัปเดตกันด่วนๆเลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.3.1 ตัวเต็มได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.3 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เราไปทดสอบและไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.3.1 บน iPhone 13 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดๆ แต่ Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นพอสมควร จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้จะชวนให้อัปเดตแค่ไหนไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 13 Pro Max นั้น เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 13 Pro Max ปรากฏว่า iOS 15.3.1 ยังใช้แบตเตอรี่ได้ดีครับ โดยใช้ไป 3% เหลือ 97% เท่ากับ iOS 15.3 ตัวเต็มครับ การอัปเดตเป็น iOS 15.3.1 บน iPhone 13 Pro Max ความเร็วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี และประหยัดแบตเตอรี่ดีเหมือนเดิม ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ และใช้ iOS ในเวอร์ชันก่อนหน้า อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ แนะนำว่าควรจะอัปเดตเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเราครับ แล้วไปรอการปลดล็อกด้วย Face ID ในขณะสวมใส่หน้ากากอนามัยใน iOS 15.4 กันอีกที มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมารีวิวให้ชมเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ